เฮ้ย
นี่มันมาล่ออยู่นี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 ่
คืออะไร
อยู่นี่ไม้ตียุงตัวนี้
อืม
อืม มันนี่พอพอไม้ตียุงมามันก็ไป
อือฮึ อ่ามา
จะจำอะไรได้มั่งหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนานแล้วไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ยจุมจีเนี่ย
อืม เหรอ อืม อืม ทำไมต้องไปนั่งทับสูงเลยอ่ะ
ก็มันเตี้ยไง
อืม แพลนของปีหมุยนี้ว่าไง ปีหมุย
ไม่ไม่มีแผนอะไรเลยไม่ไม่มีความที่ว่า
อืม
เปลี่ยนแปลงอะไรเลยในในตัวเรา
เลอ
เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเลขหกหกสิบสี่แล้วก็หกสิบห้าเฉยๆเพราะตราบใดคนยังนิสัยเดิมเดิม
อืม เรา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 
เรายังนิสัยเดิมอยู่
อืม
ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
เลอ
ถ้าว่าเรายังมีความเปลี่ยนแปลงในตัวเราเราก็
อืม
ได้ขึ้นมาอีกคืบหนึ่ง
ไอ้คำว่าเปลี่ยนแปลงนี่คือจากเดิมเป็นอะไร
จากเดิมหมกมุ่น
หมกมุ่นเรื่องอะไร
ทุกในทุกๆอย่าง
อืม
ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นเท่ากับว่า สูงขึ้นมาคืบหนึ่ง
เลอ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็
เปลี่ยนแปลงจากอะไรเดิมเรามีอะไรเช่นเช่นเช่น
เปลี่ยนแปลง เช่นอย่างเรา อย่างเราไม่รู้เราก็ได้รู้ขึ้น
เช่นไม่รู้เรื่องอะไรถ้ารู้ขึ้นรู้เรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวใส่พริกหรือใส่อะไรมั่งน้ำส้มหรืออะไรพวกนี้
เอ้ย
ฮะ
ตกลง จะได้เรื่องไหมเนี่ยจมตรี
ก็ไม่ต้องให้มันได้เรื่องหรอก
อืม
เออจะได้ไม่ต้องไปงงไปเป็นงงกันอยู่
เลอ เออ อ่ะ
<laughs> จะรู้เรื่องทำไม
อ้าวเหรอ
ให้เข้าใจตัวเราก็พอ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ต้องรู้
เออ
เรื่องเขา
เออ
ให้รู้เรื่องเรา
ก็พอ
ต้องการกำลังจุยไหมกำลังจุยกำลังคิดแล้วว่าต้องการกำลังจุยมีไหม
กำลังใจนี่แบบต้องทำเองอ่ะเอาเองทำเองได้ไม่ต้องต้องการจากใคร
อืม เอ้ย นี่สวนกระแสโลกเขาเนี่ยกระแสโลกเขาต้องการกำลังจุยนะเขาบอกไม่มีกำลังจุยไม่ได้นะอยู่ลำบากชีวิตไปต่อไม่ได้
อ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่มันสิ
อ้าวเฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะสวนนะเนี่ย
เพราะว่าคนเรามันต้องให้กำลังใจตัวเราเอง
อืม
ไปรอจากคนอื่นนะ เขาพูดว่ากำลังใจ
อืม
กำลังใจ
อืม
กำลังใจ
อืม
เป็นลมพูดออกไปมันก็หายไปแล้ว
อืมแต่ถ้าทำเอง
ถ้าเราทำเองเราก็ได้กับตัวเอง
อืมเหมือนกับพูดไปเรื่อย
อืม ใช่
กับทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยเราก็ได้
เราก็ได้มากกว่า
ได้มากกว่า
พูดไปเรื่อยนี่ไม่ได้เลยเลย
ไปลมพูดลอยไปนู่น
หลอย หลอยไปเรื่อยใช่ไหมครับมาดิคุช
นั่นใช่อืม
เนาะพิมพ์ไปเรื่อย
อืม
พิมพ์ไปเรื่อยหลอยไปเรื่อยฟังไปเรื่อย
อืม อืม
ไม่เหมือนพูดไปเรื่อยพูดคือทำถ้าเราพูดเราทำ
ใช่ อืมอืม
นะครับมาดิคุชพิมพ์ไปเรื่อยหลอย
ลอยไปเรื่อย
ไม่ได้เป็นทำหรอถ้าพิมพ์
มันก็แค่พิมพ์เป็นตัวอักษรไง
ก็คือมันขึ้นอย่างว่าเขาหรือเรา
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมด้วยด้วยแต่
เราดูหรือเขาทำให้ดู
เราทำเอง
ไม่ไม่เราดูเขาหรือเขาทำให้เราดูถ้าจะยึดหลักว่าเราจะอะไรเป็นตัวสาระสำคัญ เราดูเขาหรือเขาทำให้เราดู เก้าอี้ให้เรานั่งหรือเก้าอี้มันให้เรานั่ง
เรานั่งเรานั่งเก้าอี้
เรานั่งเก้าอี้ อ่าหรือเก้าอี้ให้เรานั่งตัวไหน
อืม เรานั่งเก้าอี้
โอเคเราเรามานั่งดูนั่งดูหรือ ที ที เอ็ม พูดให้ฟังเอาไหนครับ
เรามานั่งดู
เรานั่งดูอ่าถ้าไม่มี
อืม
ที ที เอ็ม พูดให้ฟังล่ะ จะดูได้ไง
อืมอันนี้
ของสอง
ของสองสิ่งอยู่ที่เดียวกัน
เฮ้ยสุดยอดเลยทำไมวันนี้
อืม
มาดิคุช
ไม่ไม่ยังไม่ค่อย
เอามาเงกามา มาเงกามา ปรุงมา
ปุ้ง
ว้า
กลับมา
อะ
ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้เจ็บแล้วเอ้
ไม่เจ็บเพราะรู้ลงรู้ลงว่ามันมีของป้องกัน
ย เออ ไม่ มันมีนี่แล้วนะเอออ่ะอย่าลืมนะว่าเราดูเขา
เออ
เรามาดู กับเขาทำให้เราดู ของสอนศิลป์
อยู่ที่เดียวกัน
ที่เดียวกุลใช่ไหมครับทีนี้ถ้าตัดตอนเราล่ะอะตัดตอนคำว่าเรา
อืม
เราใช่เขาไหม
เราไม่ใช่
เราไม่ใช่เขาโอเคไหมครับบริโคช
อ่าแต่เราดูเขาแล้วเรา